บ่ายโมงของวันที่ 3 สิงหาคมเราก็เริ่มออกเดินทาง โดยคุณยายนั่งหน้าคู่กับพ่อ แล้วก็เรา3คนนั่งอยู่ข้างหลังด้วยกันค่ะ พอ 5 ชั่วโมงผ่านไปเราก็เริ่มมองเห็นวิวทะเลแล้วนะคะ เรามาถึงที่พักตอน 6:15 น.ก็รอรับกุญแจแล้วก็จ่ายเงินไปเลยค่ะ ดูประตูทางเข้าสิคะ แคบแคบวัดใจคนขับ อพาร์ตเมนต์ของเราอยู่ชั้น 2 ค่ะ รับกุญแจแล้วพวกเราก็เก็บข้าวของขึ้นห้องพัก แต่วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็อยู่พักผ่อนทำกับข้าวกินกัน เช้าวันที่ 4 10 โมงเราก็เตรียมออกเดิน ไปลัดไปทางสวนนะคะ แล้วก็ไปโผล่ที่ชายหาดที่เขาพักเรือ จากนั้นเราก็ต้องเดินเข้าไปในเหมือนคล้ายๆกับเมืองเก่านะคะ แล้วก็ พอถึงตรงนี้เราก็หยุดถ่ายรูปเล่นกันแป๊บนึง จากนั้นเราก็เดินต่อไปอีกไม่นานก็ถึง center ค่ะ ก็จะมีแผงลอยขายพวกภาพวาด ตุ๊กตาของ gift shop เยอะแยะเลยน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พอถึงตรงนี้เราก็มาถึง center แล้วนะคะ อันนี้ก็ดูนาฬิกา โอ้ เราใช้เวลาเดินกันมาเป็นเวลา 30 นาทีกว่าเลยนะคะ ซึ่งมันก็รวมเวลาทั้งแวะถ่ายรูปซื้อของ ต่อจากนี้เรายังต้องเดินไปอีก 15 นาทีนะคะ ถึงจะถึงตลาดสด
Zadar Market
Welcome to Zadar Market.
วันนี้ยายมากับเราด้วยนะ เห็นไหมยาย
วันนี้ยายมากับเราด้วยนะ
ตั้งศพ อันนี้น่าจะไปตั้งตามบ้าน นี่เหมือนดอกที่เราซื้อมั้ง เห็นไหมนี่ดอกลิลลี่นี่ ดูดอกลิลลี่นี่ ถามยายที่ชอบไหม ยายชอบไหม
ชอบเอาไปไม่ได้ราคาเดียวที่มึงซื้อเปล่า
ยายกับยายชอบไหม
ก็ชอบสิแต่ซื้อแล้วก็เอาไปไม่ได้ว่าราคาเดียวที่มึงซื้อเปล่า
ประมาณ10แพงกว่า
ดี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 
ดอกไม้เนี่ยสวย
ฮันนี่จะพยายามให้เด็กๆคุยกับยายให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันค่ะ
นี่มีตรงนี้ด้วย แม่ดูดอกอันนี้นี่
นี่สวยนะอะไร
ของจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันม่วง
พอออกจากตลาดเด็กๆเขาหิวน้ำเขาก็เลยแวะซื้อเครื่องดื่มกันแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินต่อกลับไปที่ ซาดาเซ็นเตอร์ค่ะ ตอนนี้ฮันนี่มีเงินสดเหลือไม่มาก และคิดว่าตัวเองน่าจะลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่อพาร์ตเมนต์พอถึง center พ่อเขาก็อยากจะพาลูกไปดูงูในพิพิธภัณฑ์ แต่ฮันนี่อยากจะนั่งอยู่ข้างนอกกับยายมากกว่า
เต้นเขาไหมล่ะแม่ เต้นเขาไหม
เต้น
จากนั้นฮันนี่ก็พาคุณยายเดินกลับไปทางเดิมนะคะ พอดีคุณยายเจอร้านขายหมวกก็เลย นึกขึ้นได้ว่าอยากจะซื้อกลับไปฝากหลานที่เมืองไทยค่ะ
หมวกผ้าอยู่ข้างหลังมั้ง ลองดูสิไปข้างหลังนะมีไหม
เจ้าของเขาก็นั่งอยู่เนี่ยไม่บอกว่าถาม
เนี่ยเลี้ยวไปทางนี้
ไม่
เออนี่ไง
นี่ไม่ใช่สีนี้ เนี่ยมันจะเอาสีนี้เลยเนี่ย
สีแดงเลยเหรอ
มันหายแดงเข้มมันไม่เข้มซะแล้วไม่มี
แดงเลือดหมูเหรอ
เออ
อันนี้มันเป็นไม่ใช่ผ้าอันนี้มันคล้ายๆของหนูอะ
หมวกเหมือนบ้านเราอ่ะไม่มีอ่ะมันไม่มี เด็กเห็นเด็กมันใส่อยู่นะ
อันนี้มันก็ไม่ใช่ผ้าอันนี้อาจจะไม่ผ้า
พอออกจากร้านขายหมวกเราก็กลับอพาร์ตเมนต์เลยค่ะ ถึงแล้วอาคารสีเหลืองๆนั่นเลยนะคะ ครั้งนี้เราได้อพาร์ตเมนต์อยู่แค่ชั้น2 คุณยายของเราขึ้นแบบชิลๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ไปซ้อมขามาแล้วที่เวนิสค่ะ เด็กๆเขากลับกันมาก่อนพร้อมพ่อนะคะ ส่วนฮันนี่กับคุณยายเพิ่งจะกลับมาถึง ดูเจ้าคนเล็กสิ สงสัยจะสบาย แต่ละคนก็เหนื่อยพักผ่อนกันตอนแรกฮันนี่ตั้งใจจะทำมื้อกลางวันก่อน แต่มีปัญหาว่าหากระเป๋าตังค์ไม่เจอ ฮันนี่ก็เลยรีบออกจากบ้านไปคนเดียว เดินย้อนกลับไปหาก็ไม่เจอ ถามแม่ค้าแผงลอยแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้ แต่ก็มีคนนึงแนะนำให้ไปที่ Tourist Information พอเราไปถึงก็แค่ขอเบอร์โทรไว้เผื่อติดต่อกลับไป และแนะนำให้ไปแจ้งความฮันนี่ก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ พอตำรวจรู้เรื่องเขาก็หยิบกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็ถามว่าใช่ใบนี้ไหม ฮันนี่ถึงกับน้ำตาคลอเลยค่ะ เพราะว่าข้างในมีทั้งบัตร มี ATM มี ID มีเงินสดอีกหลายยูโร เพราะว่าพอดีเงินเดือนเพิ่งออกค่ะ คุณตำรวจหญิงเขาก็บอกว่าส่งข้อความไปหาเธอที่ Messenger แต่เธอไม่ตอบกลับ แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนนึงเอากระเป๋ามาคืน แล้วเขาบอกว่าเขาเจอในถังขยะ ฮันนี่หูอื้อไม่อยากฟังอะไรแล้ว พอกลับมาห้องก็เล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ปลอบใจ คิดซะว่าฟาดเคราะห์อย่าไปคิดมาก ฮันนี่ก็ต้องทำใจอยู่พักใหญ่ แล้วถึงทำใจได้ เพราะว่าไม่อยากให้แม่มาทุกข์กับเราด้วย เสียบรรยากาศหมดเลยค่ะ เช้าวันที่ 5 แล้วนะคะ ฮันนี่ก็ทำยำปลากระป๋องให้แม่ทานค่ะ ปกติฮันนี่จะเป็นคนตื่นสาย แต่เพราะว่าแม่เขาเป็นคนตื่นเช้า ฮันนี่ก็เลยต้องตื่นเช้าตาม วันนี้เราตั้งใจจะไปที่ shopping center ของซาดานะคะ พอไปถึง shop แรกที่เข้าคือ shop โทรศัพท์ค่ะ <laughs> จากนั้นก็รองเท้า แล้วก็ต่อด้วยเสื้อผ้า แล้วก็มาซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เรากลับมาถึงที่พักกันก็ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ แล้วตอนเย็นฮันนี่ก็พาเด็กๆกับแม่ไปนั่งเล่นที่ชายหาดกัน วันนี้เด็กๆเขาจะมาเล่นน้ำด้วยนะคะ เมื่อวานเขาไปกับพ่อตั้งแต่กลางวันเขาก็เลยไม่ได้มาเล่นกับฮันนี่ ส่วนคุณยายแกไม่ชอบน้ำทะเล หรือว่าไม่ชอบเล่นน้ำทะเลนี่แหละค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงกับพวกเรา บรรยากาศยามเย็นที่ชายหาดนี่ช่างงดงามค่ะ อบอุ่น แสงแดดก็สวย แต่ว่าน้ำเนี่ยแอบเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าใครจะเล่นต้องลงเลยค่ะ ไม่ต้องมายืนรอว่าจะโดดไม่โดดต้องโดดเลยนะคะ มันถึงจะแบบสดชื่นเย็นสบาย วันนี้เราอยู่กันค่ำมากเลยค่ะ สองทุ่มสิบห้า เลย แล้วก็มาเช้าวันนี้วันที่ 6 นะคะ เราจะไปเดินรอบเมืองกันค่ะโดยเราจะเริ่มเดินทางฝั่งหน้าหาด แดดค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าฝั่งหน้าหาดนี่มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาด ไม่ว่าจะเป็นMonument of the Sun นะคะแล้วก็ยังจะมี
สองสาม เอริกทำอะไร
วิวทะเลสวยๆ
ว่ายน้ำ น้องทำอะไรว่ายตูดเหม็นเหรอทำอะไร
ข้าวของที่ขายในตลาดนี้ก็จะคล้ายๆที่เราไปเที่ยวพัทยาหัวหินหรือจตุจักรบ้านเราด้วยนะ
เล่นน้ำไหมยาย
ก็จะมีทั้งเปลือกหอย มีหมวกมีเสื้อผ้าของเล่นเด็ก
เอริกถามยายสิเล่นน้ำไหม
เอริกจับยายหมุนอย่างกับตุ๊กตา
ถามยายดิเล่นน้ำไหมครับ
ยายครับ บอกมาไม่เล่นครับ
1 2 3
มีทรัมโพลีนให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ
รอ
พ่อบอกให้พี่ลองถามยายว่าอยากจะมากระโดดด้วยกันไหม
ยายครับ ยายจะกระโดดกับพี่ไหม ยายไปกระโดดกับพี่ไหม
กระโดดกระโดด
ยายตอบว่าไม่เอาหรอก เดินยังจะไม่มีแรง จะให้ไปโดดให้ตายคาที่ไงส่วนบริเวณนี้ก็คือ Sea Organ นะคะ มีสถาปนิกเขาออกแบบให้เป็นคล้ายๆกับเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ คล้ายๆกับว่าบรรเลงดนตรีพร้อมกับเสียงคลื่นอะไรประมาณนี้นะคะ และอีกสถานที่ที่ไม่ไกลจากที่ฮันนี่ผ่านมานักก็คือโบสถ์ของเซนต์โดนาตาค่ะ ดูอาจจะไม่ใหญ่โตอลังการเหมือนในโรม แต่ว่าน่ารักค่ะ พอออกจากบริเวณนี้ฮันนี่ก็พยายามหารถแท็กซี่ที่จะกลับนะคะ แต่ว่าไม่มีรถแท็กซี่คันไหนว่างเลย ดังนั้นเราก็เลยต้องเดินเข้าไปในเมืองค่ะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราทั้งร้อนทั้งหิวเลยค่ะ แล้วเราก็เดินมาเจอร้านนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดที่มีปลาตัวเล็กๆทอดขายด้วย คุณยาย happy เลย
หนึ่งสองสาม วาย <laughs> น้อง